สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแบบนี้นี่เองเพจดังเผยสาเหตุเบสจบสถานะคู่จิ้นแพทริค SPD กำลังเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของคู่จิ้นยูทูบเบอร์เบสท์ คำสิงห์กับแพทริค SPD หลังมีคนตาดีเห็นสาวเบสลบรูปคู่ออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวแถมยังมีการ unfollow อินสตาแกรมฝ่ายชายและยกเลิกรายการคู่กันอีกด้วยล่าสุดเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวอีกี้ขยี้แหนก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่าสรุปไม่งอนกันเฉยๆนะเลิกยุ่งกันเลยจ้ะจบไม่สวยเป็นกำลังใจให้น้องเบสคำสิงห์สถานะตอนนี้โสดสนิทพวกจินก็เลิกได้แล้วจ้ะท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไม่ว่าจะบอกว่าผู้ชายมีคนคุยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอกี้งานนี้เพจดังก็ได้ตอบกลับทำให้แฟนๆถึงกับอึ้งว่าใช่ค่ะขณะที่ชาวเน็ตยังบอกอีกว่าโลกนี้จะไม่ใจดีกับเบสหน่อยเหรอเขามีคนคุยอยู่แล้วครับระดับเดียวกันเขารู้กันหมดตอนแรกคงคอนเทนต์จิ้นๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอสรุปหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเราเพิ่งจะลงเรือด้านเพจดังก็ตอบกลับว่าก็คุยกับคนอื่นแถมบอกอีกด้วยว่ามีคนคุยอยู่แล้วไม่รู้เรียกแฟนไหมแต่เบสรู้เลยไม่เอาอะถอยดีกว่าอะไรงี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ